โบราณสถานเมืองบน ประพาสต้นวัดพระปราง งานช่างงานฝีมือ ขึ้นชื่ออาหารไทย ยินดีต้อนรับสู่เทศบาลตำบลท่าน้ำอ้อย ตามประกาศกระทรวงมหาดไทย เรื่อง จัดตั้งสุขาภิบาลท่าน้ำอ้อย อำเภอพยุหคีรี จังหวัดนครสวรรค์ ลงวันที่ 18 กรกฎาคม ปีพุทธศักราช 2537 ให้ยกฐานะท้องถิ่นบางส่วนของตำบลท่าน้ำอ้อย และตำบลม่วงหัก อำเภอพยุหคีรี จังหวัดนครสวรรค์ จัดตั้งเป็นสุขาภิบาล มีชื่อว่า สุขาภิบาลท่าน้ำอ้อย เมื่อวันที่ 25 พฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2542 ได้มีการเปลี่ยนแปลงฐานะของสุขาภิบาลเป็นเทศบาลสุขาภิบาลท่าน้ำอ้อย จึงได้รับการเปลี่ยนแปลงฐานะให้เป็นเทศบาลตำบลท่าน้ำอ้อย และเมื่อวันที่ 15 กันยายน ปีพุทธศักราช 2547 ตามประกาศกระทรวงมหาดไทยเรื่อง การยุบรวมสภาตำบล และองค์การบริหารส่วนตำบล โดยให้องค์การบริหารส่วนตำบลท่าน้ำอ้อย และองค์การบริหารส่วนตำบลม่วงหัก ยุบรวมเข้ากับเทศบาลตำบลท่าน้ำอ้อย
สวัสดีครับ ทุกท่านกับผมนายสำเริงสังทอง นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลท่าน้ำอ้อย กับผมขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ได้โอกาส และมอบหมายภาระหน้าที่อันทรงเกียรตินี้ ให้กับผมเข้ามาบริหารงานเทศบาลตำบลท่าน้ำอ้อยของเรา ในวาระที่เป็นปีแห่งการเฉลิมฉลองครบรอบ 80 พรรษา พระมหาราชาในปีพ.ศ. 2550 นี้กับผมและทีมงานหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะนำพาเทศบาลตำบลท่าน้ำอ้อย ไปสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน ภายใต้ยุทธศาสตร์อยู่ดีมีสุข และปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ให้ประชาชนในพื้นที่ ได้ มีความอยู่ดีกินดี มีรายได้พอเพียงในการดำเนินชีวิต มีคุณภาพชีวิตเทียบเท่าคนในเมือง เพื่อถวายเป็นราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในการที่เทศบาลตำบลท่าน้ำอ้อยจะดำเนินงานหรือกิจการใดๆ ทำให้สำเร็จลุล่วงได้นั้น ปัจจัยหนึ่งซึ่งขาดมิได้คือความร่วมมือร่วมใจ ความสามัคคี ความเสียสละของพี่น้องชาวตำบลท่าน้ำอ้อย ซึ่งเรา หวังเป็นอย่างยิ่ง จะได้รับความร่วมมือจากพี่น้องในเขตเทศบาลตำบลท่าน้ำอ้อย เป็นภารกิจ ในปีนี้จะประกอบไปด้วยการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน การพัฒนาด้านเศรษฐกิจ การส่งเสริมอาชีพ การสงเคราะห์ผู้ด้อยโอกาสในสังคม การพัฒนาการศึกษา การบริหารสาธารณะ สร้างการมีส่วนร่วมของชุมชน ให้มีความเข้มแข็งและยั่งยืนตลอดไป
สภาพทั่วไปและข้อมูลพื้นฐานของเทศบาลตำบลท่าน้ำอ้อย เทศบาลตำบลท่าน้ำอ้อย เป็นหน่วยงานราชการส่วนท้องถิ่น อยู่ในพื้นที่อำเภอพยุหคีรี จังหวัดนครสวรรค์ ทางทิศใต้ของอำเภอพยุหคีรี ห่างจากที่ตั้งอำเภอพยุหคีรีประมาณ 8 กิโลเมตร ห่างจากตัวเมืองจังหวัดนครสวรรค์ประมาณ 34 กิโลเมตร โดยมีถนนสายกรุงเทพเชียงใหม่ตัดผ่าน ทิศเหนือติดต่อกับตำบลพยุหะ อำเภอพยุหคีรี จังหวัดนครสวรรค์ ทิศตะวันออก ติดต่อกับตำบลหนองโพ อำเภอตาคลี จังหวัดนครสวรรค์ ทิศใต้ ติดต่อกับตำบลท่าฉนวน อำเภอมโนรม จังหวัดชัยนาท ทิศตะวันตก ติดต่อกับตำบลท่าฉนวน อำเภอมโนรม จังหวัดชัยนาท และแม่น้ำเจ้าพระยา เทศบาลตำบลท่าน้ำอ้อย มีพื้นที่ 54.31 ตารางกิโลเมตร แบ่งเขตการบริหารออกเป็น 6 ชุมชน ชุมชนวัดพระปรางเหลือง ชุมชนตลาดท่าน้ำอ้อย ชุมชนวัดบ้านบน ชุมชนบ้านเขาไม้เดน ชุมชนหางน้ำหนองแขม ชุมชนบ้านเขาบ่อพลับ มีจำนวนครัวเรือนอยู่ในเขตเทศบาลจำนวน 2,137 ครัวเรือน มีจำนวนประชากรรวม 5,360 คน เป็นประชากรชายจำนวน 2,587 คน เป็นประชากรหญิงจำนวน 2,743 คน ความหนาแน่นของจำนวนประชากร 98 คนต่อตารางกิโลเมตร
สำหรับทิศทางในอนาคต ที่จะทำให้เทศบาลตำบลท่าน้ำอ้อยและม่วงหับ ให้กลายเป็นเมืองสวรรค์ ว่าได้แบ่งไว้เป็น 6 มิติ มิติที่ 1 เทศบาลตำบลท่าน้ำอ้อย จะทำให้ชาวประชาสะดวกปลอดภัย ขับเคลื่อนอย่างไม่หยุดยั้ง ให้เป็นเทศบาลที่พร้อมสรรพด้วยการบริการสาธารณูปโภค สะดวกปลอดภัยภายใน 24 ชั่วโมง จะปรับปรุงพัฒนาเมืองอย่างต่อเนื่อง สำหรับมิติที่ 2 เทศบาลตำบลท่าน้ำอ้อย แห่งสิ่งแวดล้อม ให้ประชาชนได้อยู่อาศัยอยู่ในเมืองที่ร่มรื่น สะอาด เรียบร้อย เพิ่มพื้นที่สีเขียว ให้เห็นแม่น้ำลำคลองสะอาด สวยงาม ปรับน้ำเสียให้เป็นน้ำใส เอาใจใส่ เข้มงวด ดูแลรักษา ปรับปรุงถนนให้มีคุณภาพ สะอาด ร่มรื่น เปลี่ยนขยะให้เป็นประโยชน์คืนสังคม มติที่ 3 เป็นเทศบาลแห่งการเรียนรู้ จะวางรากฐานความรู้ให้เด็ก สร้างสรรค์ให้กลายเป็นศูนย์กลางการเรียนรู้หลากหลายในทุกแขนง เด็กเทศบาลเรียนฟรี เรียนดีอย่างมีคุณภาพทุกระดับ สร้างโอกาสเข้าการศึกษาในโรงเรียนที่มีคุณภาพที่ไม่ด้อยกว่าโรงเรียนในสังกัดอื่นๆ สร้างวัฒนธรรมรักการอ่าน ใช้คอมพิวเตอร์เพื่อหาความรู้ เพื่อให้คนไทยคิดเป็น ทำเป็น มีเหตุผล รู้เท่าทันเปลี่ยนการในยุคโลกาภิวัตน์ มิติที่ 4 เป็นเทศบาลแห่งสุขภาพดี มีผู้คนมีความสุข ดูแลเอาใจใส่สุขภาพคนในเขตเทศบาลทุกเพศ ทุกวัย ส่งเสริมการออกกำลังกาย เป็นเทศบาลอาหารปลอดภัย มีตลาดปลอดสารพิษ เปิดคลินิกทุกวันศุกร์ ให้คำปรึกษาเลิกบุหรี่ มิติที่ 5 เทศบาลเปี่ยมเสน่ห์ ชูเสน่ห์ให้โดดเด่น ด้วยการเป็นเจ้าบ้านที่ดี มีไมตรีจิต เชื่อว่าทุกคนที่พบเห็นรับรู้ถึงความภาคภูมิใจในสิ่งเหล่านั้นได้ มิติที่ 6 เป็นเทศบาลแห่งความพอเพียง ส่งเสริมผลักดันให้เป็นเทศบาลที่มีภูมิคุ้มกัน พัฒนาพื้นที่ทั้งสมดุลทั้งเศรษฐกิจและสังคม น้อมนำแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียงมาปฏิบัติใช้
สภาพโครงสร้างพื้นฐานของเทศบาลตำบลท่าน้ำอ้อย พื้นที่โดยทั่วไปของเทศบาลตำบลท่าน้ำอ้อย เป็นที่ราบเรียบและที่ราบเชิงเขาบางส่วน สภาพดินเนื้อละเอียดปนดินเหนียว มีความอุดมสมบูรณ์ เหมาะกับการปลูกข้าว ข้าวโพด ถั่วเหลือง และยาสูบ มีแหล่งน้ำที่สำคัญคือ แม่น้ำเจ้าพระยา เป็นแหล่งน้ำสำคัญในด้านชลประทาน การให้บริการด้านประปา การประปาพยุหคีรี เป็นผู้ให้บริการน้ำประปาแก่ประชาชนในเขตเทศบาล มีผู้ใช้จำนวน 1,450 ครัวเรือน การให้บริการไฟฟ้า การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคพยุหคีรี เป็นผู้ให้บริการทั้งหมด สำหรับเทศบาลจะเป็นผู้ให้บริการไฟฟ้าแสงสว่างในเขตเทศบาลทั้งหมด บริษัท TOT จำกัด สาขาพยุหคีรี เป็นผู้ให้บริการทางด้านโทรศัพท์ โดยแบ่งเป็นผู้ใช้บริการโทรศัพท์ส่วนบุคคลจำนวน 665 หมายเลข และมีตู้โทรศัพท์สาธารณะจำนวน 29 หมายเลข ที่ทำการไปรษณีย์โทรเลขพยุหคีรี เป็นผู้ให้บริการทางด้านการรับส่งจดหมาย พัสดุภัณฑ์ โทรเลข ธนาณัติ นอกจากนั้นแล้ว เทศบาลตำบลท่าน้ำอ้อย ยังมีข่ายวิทยุสื่อสาร โดยใช้ชื่อศูนย์เมืองบนและลูกข่ายคูเมือง การคมนาคมในเขตเทศบาลกับเขตติดต่อใกล้เคียง สามารถติดต่อได้2ทางคือ ทางบกและทางน้ำ สภาพโครงสร้างทางด้านเศรษฐกิจของเทศบาลตำบลท่าน้ำอ้อย ประชาชนส่วนใหญ่ในเขตเทศบาลจะมีอาชีพเกษตรกรรม เลี้ยงสัตว์ และรับจ้างทั่วไป ผลผลิตทางการเกษตรที่สำคัญคือ ข้าวและอ้อย นอกจากนี้ยังมีร้านค้าและสถานบริการเช่น คลังน้ำมัน สถานีบริการน้ำมัน ร้านจำหน่ายก๊าซ ตลาดสดชั่วคราว ร้านค้าทั่วไป ร้านอาหาร ด้านการอุตสาหกรรม มีการดำเนินงานในส่วนของฟาร์มเลี้ยงไก่ ลานตากข้าว โรงสีข้าว โรงงานผลิตหน่อไม้อัด โรงงานผลิตปลาร้า และโรงงานอุตสาหกรรม สภาพโครงสร้างทางด้านสังคมของเทศบาลตำบลท่าน้ำอ้อย ประชาชนส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธ และมีศาสนสถานที่สำคัญได้แก่ วัดพระปางเหลือง วัดบ้านบน วัดเขาไม้เดน วัดหางน้ำหนองแขม วัดเขาบ่อพลับ สำนักสงฆ์เขาไหว้พระ และสำนักสงฆ์ถ้ำเขาบ่อพลับ ภายในเขตเทศบาลมีสถานศึกษาและศูนย์พัฒนาเด็กเล็กรวม 6 แห่ง ประกอบด้วย โรงเรียนอนุบาลพยุหคีรี โรงเรียนวัดบ้านบน โรงเรียนบ้านเขาไม้เดน โรงเรียนบ้านเขาบ่อพลับ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดบ้านบน ศูนย์เด็กเล็กเทศบาลตำบลท่าน้ำอ้อย ในการให้บริการด้านสาธารณสุข ในเขตเทศบาลมีจำนวน 2 สถานีอนามัยคือ สถานีอนามัยบ้านท่าน้ำอ้อย และสถานีอนามัยบ้านเขาไม้เดน นอกจากนี้ยังมีโรงพยาบาลอีกหนึ่งแห่งคือ โรงพยาบาลจิตเวชนครสวรรค์ราชนครินทร์ เพื่อเป็นการป้องกันและระวังภัย ทางเทศบาลจึงมีอาสาสมัครในการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจำนวน 118 คน นอกจากนั้นมีการฝึกซ้อมบรรเทาสาธารณภัย เพื่อเป็นการเตรียมพร้อมอย่างสม่ำเสมอ นอกจากนั้นแล้วยังมีหน่วยบริการความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินที่อยู่ภายในเขตเทศบาลจำนวน 4 แห่งคือ ตู้ยามตำรวจตำบลท่าน้ำอ้อย ตู้ยามตำรวจตำบลม่วงหัก หน่วยบริการตำรวจทางหลวงท่าน้ำอ้อย ตู้ยามตำรวจหน้าวัดพระปางเหลือง สถานที่ราชการที่สำคัญในเขตเทศบาล ประกอบไปด้วย สำนักงานไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาพยุหคีรี สำนักทางหลวงชนบทที่ 8 นครสวรรค์ สำนักงานที่ดินจังหวัดนครสวรรค์ สาขาพยุหคีรี สำนักงานพลังงานที่ 8 นครสวรรค์ โรงพยาบาลจิตเวชนครสวรรค์ราชนครินทร์